ฉันน่ะนะก็รู้ข่าวแล้วแหละว่าเจ้านายน่ะไม่ให้ออกไปไหนเลย ฉันคงต้องทนอยู่ที่นี่เป็นร้อยปีพันปีแน่ๆ น่าเบื่อจริงๆ
ฉันก็เหมือนกัน น่าเบื่อจริงๆเลยนะ ใช่ไหม
ถึงเวลาเข้าคอกแล้ว เธอเข้าคอกไปเลยนะ เธอน่ะต้องการพักผ่อน ไม่เหมือนเด็กๆที่กำลังแข็งแรง ฉันคิดว่าเราควรจะหาแผนการที่จะออกไปนะ ใช่ใช่แต่ฉันไม่รู้ไง
เหมือนว่ามันจะรู้แล้วนะ
ถ้าหากว่าฉันทำตัวเรียบร้อยมนุษย์จะให้ออกไปหรือเปล่านะ ไม่มีทางหรอก มนุษย์จะให้ออกไปได้ยังไงกันล่ะ ฉันไม่ชอบถูกขังเลย มันน่ากลัว ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ฉันคงจะต้องหาวิธีออกจากที่นี่แล้วล่ะ มันคงจะมีของบางอย่างที่จะทำให้ฉันออกไปได้ ได้โปรดเถอะนะมนุษย์ปล่อยฉันออกไปหน่อย ฉันไม่อยากอยู่ในนี้ มันน่าเบื่อมาก ฮือฮือฮือ เฮ้ยเรื่องอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าถ้าฉันลองหาทั่วๆ อาจจะมีเบาะแสอะไรได้ ที่จะช่วยฉันออกไปได้นะ ไหนดูซิ โอ้ฉันเจออะไรเนี่ย เหมือนว่าจะเป็นรูปภาพนะ อะ พอหยิบขึ้นมาดูก็เป็นรูปภาพมนุษย์เหรอ นี่เธอฉันเจอรูปภาพมนุษย์ด้วยอยู่ในกรงของฉัน อาจจะเป็นเบาะแสทำให้เราออกไปจากที่นี่ก็ได้นะ เบาะแสอะไรล่ะ ไม่มีหรอก เธอเพ้อเจ้อไปเองคิดมากน่ะ ฉันไปดีกว่า เดี๋ยวเธออย่าเพิ่งไป ไปละ ไม่มีใครเชื่อฉันงั้นหรอ ฮึมฉันคงจะต้องหาแผนการออกจากที่นี่คนเดียวแล้วแหละ ฉันจะฉันจะไม่ให้ใครออกไปกับฉัน ชิ ฮ่าฮ่าฮ่ามนุษย์ฉันได้รองเท้าเธอแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเอาคืนมานะ เฮ้ย เอาคืนมา ฮ่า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 เอามาด้วยสิ ฉันคิดว่าถ้าเราร่วมมือกันเราสามารถออกไปจากที่นี่ได้นะ ใช่ไหม
ใช่สิ แน่นอน
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะจะร่วมมือกันเหรอ ชิ ไม่มีทางหรอก ฉันมีแผนของฉันแล้ว ถ้าเธอน่ะไม่เชื่อฉัน ก็อย่าได้หวังที่จะออกไปเลย <laughs>